สวัสดีครับบ้านผือทีวีนิวข่าวท้องถิ่นนะครับข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว วันพุธที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม วันนี้เรามาสังเกตการณ์นะครับผมนะท้องฟ้านะครับผม ก็ เหตุการณ์ครั้งนี้ข่าวข่าวว่าฝนจะตกหนักนะครับ นะฮะพวก กดอากาศต่ำนะครับผมลูกเห็บจะหล่นนะว่างั้นตกนะฮะก็ให้ชาวอำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะครับที่ติดตามข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวก็ ดูนะครับดูแลนะครับผมให้เตรียมความพร้อมนะครับ นะฮะ ปิดประตูหน้าต่าง นะครับผมหรือว่าตรวจสอบดูแลนะครับบ้านช่องนะฮะ ที่อยู่ปัจจุบันนี้นะครับผมนะฮะกรมอุตุได้ รายงานมาว่าฝนจะตกหนักนะครับผมฝนจะตกหนัก นะครับผมก็ด้วยความปรารถนาดีนะครับข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวก็เลยถ่ายทอดสดนะฮะ ดูบรรยากาศท้องฟ้านะครับผมสถานที่ถ่ายทำนี้ก็อยู่ที่ นะครับโรงเรียนอนุบาลบ้านผือ พิทยาภูมินั่นเองนะครับนี่นะครับผมก็ดูสถานที่หน่อยนิดนึงนะครับผม นะ นะครับผม นะฮะเราก็ดูบรรยากาศนะครึมๆนะครับ ค่ำคืนนี้ ก็ฝนอาจจะตกนะครับเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักนะฮะ อ่าเป็นบางแห่งนะครับผมนะส่วนในเขตเทศบาลตำบลบ้านผือนี้ฝนตกนะฮะเมื่อคืนนะครับผม ก็ค่ำคืนนี้ก็ระมัดระวังนะครับฟืนไฟนะครับผมหรือว่า อาจที่ดาดฟ้าอาจจะมี เศษฝุ่นนะครับผม อุดตันก็ ไปดูแลสอดส่องดูแลนะครับค่ำคืนนี้อาจจะตกหนักนะครับผม อ่า เพื่อนสมาชิกที่ขับรถอยู่ก็ผ่านไปมานะครับผมตามถนนต่างๆนะครับผมถ้าเกิดว่าฝนตกหรือว่ายังไงก็ ให้หลีกเลี่ยงนะครับผมนึกว่าลูกเห็บ จะตกก็ว่าอย่างนั้นนะครับกรมอุตุรายงาน นะครับผม นี่นะครับ อันนี้สภาพถนนชนบทบำรุงนะครับในช่วงนี้นะครับผม เราดูตามสภาพให้ดูพอสังเขปนะครับ นะฮะนี่นะครับผม เราไปดูท้องฟ้าก่อนนะครับผม เพื่อเตือนความทรงจำนะครับผมให้ชาวอำเภอบ้านผือและก็อำเภอใกล้เคียงที่ติดตามข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวให้เตรียมความพร้อมนะครับสำหรับ เย็นนี้นะครับผม นะฮะ นี่ถ่ายบรรยากาศอยู่ท้องฟ้านะครับผมนะฮะน่ากลัวนะครับผม นะฮะ นะครับผม เราไปดู บรรยากาศนะครับ ข้างนอกนิดนึงนะครับผม อ่าเราไปดูบรรยากาศ นิดนึงนะครับ เราไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับผม ครับผม อาจจะรอดครับแป๊บนึงนะครับ นี่ นี่นะครับผมแป๊บนึงนะครับ มาดูกันนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับผมถนน นะชนบทบำรุงนะครับผมในช่วงนี้การจราจรคล่องตัวดีนะครับผมก็ อาอาจจะจอดรถนะครับผมนะกีดขวางการจราจรเล็กน้อยนะครับการสัญจรไปมาก็ถนนก็แคบลงนะครับผมเพราะว่าจอดรถทั้งสองฝั่งนั่นเองนะครับผมนะฮะในช่วงนี้ก็การจราจรก็ไม่ค่อยติดขัดเท่าไหร่นะครับแต่ มีรถจอดนะครับผมนะ ทางแคบลงทันทีเลยนะครับ ท้องฟ้าดูท้องฟ้าครับบรรยากาศนะครับท้องฟ้า นี่ครับผมเราจะให้ดูท้องฟ้ากันนะครับผม นะ นี่นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือสี่แยกไทยยืนยงนะครับผมนะฮะ สี่แยกไทยยืนยงนะครับผม จริงๆนะครับ ครับเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับผม อืมนะครับ ดูกันนะครับผมการจราจรนะครับ เย็นวันนี้นะครับผม ไปดูท้องฟ้านะครับท้องฟ้าคราวนี้นะครับผม ครับ มืดครึ้มนะครับผมช่วงนี้นะครับผม นะฮะสภาพการจราจรในช่วง สิบสี่นาฬิกาเกือบจะสามสิบนาทีนะครับสิบสี่นาฬิกาเกือบจะสามสิบนาที ผม ฮะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมนะฮะธรรมชาติเลยนะครับ สามสิบนาทีนะครับผม นี่นะครับรถติดยาวเลยครับ นะฮะ ตอนนี้ช่วงนี้รถติดนะครับผมติดขัดนะครับเนื่องจากการจราจรหรือว่าการจอดรถนะครับผมนะฮะกีดขวางการจราจรนะครับรถคันนี้นะครับผมกีดขวางการจราจร จึงให้การจราจรขับมาก็เคลื่อนตัวได้ช้านะครับเคลื่อนตัวได้ช้า นะครับผมช่วงนี้ก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะครับผมชั่วโมงเร่งด่วนไม่น่าจะมาจอดรถขวางขนาดนี้นะฮะ นะครับผม อ่าชั่วโมงเร่งด่วนนะครับในช่วงนี้ตามสภาพการจราจรนะครับตามภาพที่เห็นสดๆนะครับผมในช่วงนี้นะถนนชนบทบำรุงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับช่วง สิบสี่นาฬิกาสามสิบ น.นั่นเองนะครับผมของวันที่วันพุธที่สามมีนาคมสองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมการจราจรในช่วงนี้นะครับผมติดขัดเล็กน้อยนะครับเนื่องจากการจอดรถนะฮะทั้งสองฝากฝั่งนะครับผมบางคันก็กีดขวางการจราจรนะครับผมก็ทำให้การเคลื่อนตัวนะ ได้ช้าลงนะครับผมนะตามภาพที่เหตุการณ์นี้นะครับผมสดๆรายงานสดๆนะครับผมจากข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวนะครับ ในช่วงนี้นะครับผม นี่นะครับดูดูตามสภาพนะฮะน่าจะก็ติดขัดนะครับผมนะ ก็ฝั่ง นะฮะ เห็นไหมครับผม เรามา สวัสดีครับสุภาพรแซ่ลีนะครับผมอันนี้คือการจราจร อยู่ถนนเส้นกลางหรือว่าถนนชนบทบำรุงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบ น.นะครับผม ของวันพุธที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมในช่วงนี้ครับการจราจร นะครับผมอาจจะติดขัดนิดนึงนะครับผมนะ นะการจอดนะครับผมนะฮะ ก็ดูตามสภาพกันแล้วกันนะครับผมนะฮะ ในเขตพื้นที่ของสภ.บ้านผือนั่นเองนะครับ ในช่วงนี้ก็เหมือนกับช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะครับผม ก็โรงเรียนใกล้จะเลิกแล้วนะฮะ นะ นี่ครับผมอินเลนนะ ครับผมในช่วงนี้ก็ ครับผมเราไปดูบรรยากาศท้องฟ้านะครับผมอ่าท้องฟ้าค่ำคืนนี้ก็ระวังนะครับตอนนี้ท้องฟ้ามืดเลยนะฮะช่วงนี้นะครับผม นะอาจจะเกิดฝนตก นะครับ อาจจะเกิดฝนตกขึ้นมาได้นะครับในค่ำคืนนี้ระวังข้าวของนะครับผม บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในที่ลุ่มนะที่ต่ำก็ เตรียมกระสอบพุงกระสอบทรายไว้เลยนะครับผมแล้วก็ เราป้องกันไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ อย่าชะล่าใจนะครับผมนะฮะกรมอุตุบอกแล้วฝนตกหนักนะครับผมลูกเห็บก็จะหล่นด้วยนะครับ นะค่ำคืนนี้ก็ ดูแลดูแลบ้านช่องให้ดีๆแล้วก็ที่ต่ำๆนะครับผมก็เตรียมกระสอบทรายไว้ก็ยังดีนะครับผมนะฮะ เพื่อ ความปลอดภัยนะฮะที่ น้ำจะทะลักเข้าบ้านท่านนะครับผมนะ ในช่วงนี้ก็ การ ลอกท่อนะครับท่อนี้ก็ก็มีการอุดตันอยู่นะครับผมในช่วงนี้นะครับผมอาจจะไหลไม่สะดวกนะครับผม ฝนตกนิดเดียวน้ำก็ท่วมแล้วนะฮะ ก็เลยเตือนประชาชนให้ระมัดระวังนะฮะจาก ภัยธรรมชาตินั่นเองนะครับผมในช่วงนี้ท่ออ่าท่อน้ำก็อาจจะตันนะฮะ รอ อ่านายนายอ่ารอนายกนะฮะนายกคนใหม่นะครับผมนายกเทศมนตรีตำบลบ้านผือคนใหม่ให้มาอ่าบริหารนะครับจัดการท่อแล้วก็การจราจรอ่าที่จอดรถนะครับผมนะฮะ แล้วก็เศษอ่านี่ถนนเส้นนี้นะครับผม ก็ ผม ถนนเส้นนี้แล้วก็มีอ่าฟุตบาทนะครับฟุตบาทนี้ต้องดูฟุตบาทนะครับแถวนู้นผมจะซูมให้ดูนะครับฟุตบาท นะฮะโอ้นี่นะครับผม อ่าฟุตบาทก็ มีเศษไม้เศษอะไรเต็มไปหมดเลยครับผม ตรงนี้ก็สำคัญนะครับผมนะฮะ มีการ ปัสสาวะด้วยนะครับจุดนี้นะครับผมไม่ใช่ห้องน้ำเส้นหน่อยครับยังมาปัสสาวะใส่ตรงนี้เลยนะครับผม นะฮะเห็นนะครับ บ่อยครั้งด้วยนะครับผม ก็ยังไงแล้วโรงเรียนอนุบาลบ้านผือก็ลองมาสอดส่องดูแลดูนะครับผม นะฮะ เราไม่ระบุว่าใครนะฮะ ที่มาปัสสาวะตรงนี้นะครับ ให้มาดูเองนะฮะในจุดนี้ผมจะบอกให้นะนี่คือจุดนี้นะครับผม นี่นี่นะครับจุดนี้นะครับนะนะครับผม นะดูแล้ว นะไม่ ดูดูแล้วมัน เหมือนทุเรศตุ๊กตาเขาว่าอย่างนั้น นะนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบหนึ่งนะครับผม จุดจุดนี้นะครับผม มาปัสสาวะประจำเลยนะครับจุดจุดนี้นะครับผม นะฮะไม่ใช่ห้องน้ำ นะครับนี่ ยังไงก็ผอ.โรงเรียนอนุบาลบ้านผือก็ลองมาสอดส่องมาจับดูนะครับผม มามาดูแลนะครับมามาจับดู ว่าใครปัสสาวะ นะ เราภาพเหตุการณ์ให้ดูนี่จุดนี้จุดนี้ครับจุดนี้ นี่แหละครับผม นะไปใกล้ๆเหม็นฉึ่งเลยนะฮะ ครับผมก็ยุติออกอากาศเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีเกิดพี่ไม้ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว รายงาน นะครับผมยุติออกอากาศเพียงแค่นี้นะครับ